The
อันจริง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 โกบอกอันจริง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 กดต้นกดต้น
Come to school apartment. Come to school apartment.
Kamu di bahasanya kasar sekali. Bat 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 bat.
Come to school apartment. School apartment.
เออรั่วรั่วมันรั่วเหี้ยเครือขาง error แล้ว error แล้วเจอกูเลื้อนแน่พวกมึง big fan มาอ๋อชิงเกียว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 กนกักมาโลน
ก่อนกากมาเลิน <laughs> รำคาญไหมถามจริงผมชินละ
ไม่แต่บอกก่อนนะว่าในแข่งไม่มีอย่างนี้นะเว้ยอันนี้แค่ใน stream นะบอกก่อน
<laughs>
ในแข่งไม่มีนะเลื้อนๆอย่างเงี้ย
ขอบคุณพี่กันครับ
ชอบถามกันในแข่งกินไหม
นี่ไงเพื่อนใจถึงแล้วเนี่ย
ไม่มีนะ เออมาว่ะ
ไม่มีคนอะไร
โอ้ยเยอะตอนเพื่อนใจถึงมันกลัวเพื่อนเหรอวะออร่าเหรอออร่าเหรอเอาดีๆเพื่อน
เอาล่ะเพื่อนแม่งจับ
โอ้ไมทีมออร่าว่ะเฮียเอ้ยเพื่อนกูมาไม่ไม่มีคน เพื่อนกูไม่อยู่ไอ้สัตว์ลุมแต่กูผมแม่งออร่าว่ะเพื่อนโอ้โหมันลงไหนกันวะ
เย่เย่เย่
มันคือธงประเทศเหรอวะเนี่ยโอ้ยใช่เหรอวะเนี่ย
ปากี
แล้วข้างบนนะ
ข้างบนมัน
เยเมนหรือไง
นี้ข้างบนธงอะไรวะคนดู
ไม่รู้เหมือนกันครับ คุ้นคุ้นแถวแถวฝั่งอาบังแน่ๆอะธงอาบังแน่ๆแหละแต่ประเทศอะไรไม่รู้
มึงถามมันดิ
<laughs>
ธงมัน
โลโล number one what your flag what your flag
होती है ना सबकी।
what your flag hello bro number one number one what your flag กูมันไม่คุยกับกู
มันฟังไม่ออก
โอ้ยภาษาอังกฤษมาทีม English English good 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 or not good or not good or not bro English English good good or not โลโลโลกวยกูคุยคนเดียวไอ้เหี้ย
<laughs>
แม่งให้กูคุยคนเดียวเป็นคนบ้าอีก
ยู เอ อี ปาเลสไตน์เหรอ
แม่อาหรับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ดูไบแหละที่อยู่ <laughs> ที่ดูไบอยู่แหละตรงนั้นแหละใช่เหรอวะไม่ไม่เคยเห็นอยู่นะแต่ว่าไม่คุ้นเท่าไหร่ช่างมันเถอะใช่แหละเชื่อคนดูไปลุย
Rank push lobby है ये।
แนงพุดเย้ no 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 แนงพุด go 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 go
no no go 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 ไฟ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  shoot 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 run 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 มันจะพูดได้ก็ตอนมันดาว
อืม
ลุยเติมมันไปลุยเลยลุยลุยหุยเล่หุยหุยเล่หุย หุยแต่ลายวนเยอะว่ะลายเนี้ยว่ะของจริงว่ะ จิ๊กซอก็น่าจะมี ตะครูโรงเรียนโอ้โห จิ๊กซอรถฮอก
Go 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 go
go go go go
Go my friend
แรงดาว แรงดาวแรงดาวแรงดาว
Go go go
no push no push
Go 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 my friend
เฮ้ยน้ำมัน โอ้เพื่อนกูไม่เก็บน้ำมันเลยนี่ว่ะ
Oh yeah yeah เดี๋ยวเพื่อนขึ้นรถว่ะจะได้จัด
go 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 อู้น้ำมันเต็มบ้านเลยเพื่อนไม่เก็บสักถังเจ้าเอ้ย
เอามึงมึงอาจจะเก็บแล้วก็ได้ Go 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 number two go go
น้ำมันใน บ้านสอง go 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 แอล เอส ติ๊ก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  go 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 ฮัลโหลแม่เรียกกรอกน้ำเหรอฮัลโหล
Nice. Oh, I love you.
นายซื้อนายซื้อโอ้นายทีมนายทีมนายทีม
I love you.
chicken chicken
โอ้โอ้โอ้
อ้าวใครด่ากันเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
I'm back I'm back.
อะไรเนี่ย ยู เอ อี อะไรเอ้ย อะไรด่าอะไรกันเนี่ยอย่าอย่าด่ากันให้ผมด่าคนเดียวพอ
เถียงกันเรื่องธงเหรอ
เออ
<laughs>
ชิบหายแล้ว เอ้าเฮ้ยอย่าด่ากันอย่าด่ากันพูดภาษาเวียดนามบ้าง ดงดึงเดงเดงเดงดึงอะไรร้องไปแค่นั้นแหละ พูดอะไรแค่นั้นแหละ ใจเย็นอย่าทะเลาะกันถามเฉยๆ ไม่ต้องทะเลาะกันโอ้โหเอ้ย
อย่าตีกันอย่าตีกัน
ทะเลาะกันเรื่องธงโอ้ยเอาเวลาไปทะเลาะเรื่องผู้หญิงดีกว่างั้นน่ะ
อย่าตีกันอย่าตีกันหยุดหยุด
คนไทยตีกันแล้วจะไปรบกับใครวะจะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟัง โอ้กระตุกอีกแล้ว โอ้ยเหี้ยกระตุกจัดเลยอูทางนั้นกระตุกจัดเลย
ขอรถเรียกก็รับไอ้เหี้ย
เอ้ยพี่ถ้าพี่ทิ้งมันอย่างเงี้ย มันจะไม่ตามนะเว้ยแต่กระตุกนะ ข้างนั้น นี่ไง
ยังไงรถเนี่ย
ในเมืองไฟกันอยู่ ลุยในเมืองไฟกันอยู่ let's go let's go bro bro let's go let's go get in car get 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 car โว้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 ตรงไหนไม่รู้แต่ไฟกันอยู่
Let's go let's go let's go วางวางวาง let's go
เฮ้ย
เนี่ยรถจอดเนี่ย
ไม่แต่ไฟกันไกลอยู่นะไม่ใช่ใกล้ๆนี้นะ
ไปตรงกูตรงกูตรงกูตรง
เฮ้ยปั๊มยาอยู่ซ้ายมือ
โอ้ยโอ้ยข้างหลังเฮ้ยเอ้า
หมดหมดหมด ว้าวไหนซื้อ
โอ้ nice nice nice
โอ้กูทีมกูทีม โอ้กูทีมกูทีมนายพวกนาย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  ผมพูดเวียดนามไม่เป็นนะแต่สาวเวียดนามเด็ด รู้แค่นั้นแหละ ใครมีคำพูดดีๆแล้วนะถอนได้นะภาษาเวียดนามไม่เอาส้นตีนส้นตีนนะส้นตีนผมมีเยอะแล้ว ลุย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 ทีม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  go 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 let's go let's go come with me เธอลองคิดอุ้ยมันจะไปกับพี่ว่ะเชียทีมแม่งเป็นว่าแม่งเป็นว่า
<laughs>
Come with me เธอลองคิดสิ I get you anything lipstick เอามันนี่โอ้ยเหนื่อยแล้วกูเฮียเอ้ยของไม่เก็บไม่ต้องเก็บโอ้เพื่อนดอมดีกว่าวะแรงกว่าเยอะเราเพื่อนคำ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 นายเฟอร์โอ้ยกระตุกอีกแล้วว่ะพี่โดนนี่เฮียคนปะเนี่ยกระตุกจัดเลยอะ
ข้าวอ่ะ ตกอะไรวะไม่เห็นกระตุกเลย
หรือเครื่องวะเครื่องกากเหรอเฮ้ยมีมีจริงตุก
ยาร์ดเหรอ
หรือใครตามหลังมาวะทำไมขับมาทางนี้ไม่เจอแต่ข้างหลังกระตุกโอ้เพื่อนว่ะเพื่อนในงานว่ะดูเพื่อนดูดิฟดูดิฟดูดิฟ Racing Master I'm Racing Master top one serve top one server โอ้พี่มาร้านนี้จะเจอคนไหมเนี่ย
ไม่กระตุกเลยวะในยาร์ดแล้ววะ
เฮ้ยแต่คนมันเก็บแรงอยู่เนี่ยสี่คนเนี่ยได้นัวอยู่นะเนี่ยมาแน่วะไอ้พวกเก็บแรงพี่รอเลยไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันก็แห่มาเห็นวงไม่ได้พวกเนี้ยจ้องอยากจะแทง
ถ้าในยาร์ดอะมีเว้ย ยาร์ดกระตุกวะ
กระตุก
ทำไมกูไม่กระตุกเลยวะ
กระตุกนิดนึงแต่ไม่กล้าขับผ่ากลางเมืองกลัวไม่รอด
เออไปหากลางวงด้วยไอ้แว่นกูว่ามันอยู่กลางวงกันด้วยไปเก็บแรงอะ
เนี่ยกระตุกแล้วข้างหน้าเนี่ยมันกระตุกอีกแล้วเนี่ยตกเลยวะในเมืองเหรอไอ้พวกแบบเก็บแรงเข้าเส้นน่ะเดี๋ยวเจอรถขับผ่านกูจะบัมแม่งเลยพวกเขาเส้นน่ะ
ไอ้ number one อยู่แค่คาออยคาออยคาออย bro
ครับไม่มีหรอกมันไม่เก็บโอ้โหกระตุกอีกแล้วว่ะกระตุก
แก๊สแก๊สแก๊ส
กระตุกแม่งทุกที่เลยไอ้เหี้ยไม่มีสักตัว
โทรศัพท์มึงกากว่าไอ้แว่นมันจะกระตุกทุกที่อ่ะ
แม่งกระตุกทุกที่เลยกูไม่เจอสักตัวเลยไปไหนวะ
เออ
โอ้แล้วลายข้างนี้โคตรไกลกับเครื่องบินอ่ะมีคนจริงเหรอ
กูไปหา
พวกเก็บแรงเหรอ
กูไปเติมน้ำมันก่อน
จะหมดเหมือนกันป่ะพี่ต้องไปเหมือนกันอะไรนี้เลยเนี่ยพวกเก็บแรงเข้าเส้นเหรอเนี่ยกูกระตุกจริงนะเนี่ย เนี่ยกระตุกจริงพี่โดน เนี่ยข้ามสะพานมา
เฮ้ยนี่ไงขับมาหน้ากูดิ
เพื่อนเพื่อนอย่าอย่าไอ้ซี่ไอ้ซี่ โอ้ยยัดแม่เต็มเลยไอ้เหี้ยสี่ตัว ตัวน้องหนึ่ง
go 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 ไอ้เหี้ยลืมเลยกระสุน
Let's go bro โหไม่ let's go กูเลยโอ้เพื่อนน้องอีกหนึ่งไอ้เหี้ย ห้องน้ำตัวหนึ่งห้องน้ำตัวหนึ่ง
มาตัวนึง
ห้องน้ำเนาะ หลังคาหลังคาเพื่อนรอดอยู่ผมครับผมครับเน็ตผมครับเน็ต
ดาดฟ้าดาดฟ้า ไปกันไป
โดนนิดนึงอ่ะ สวยมาดิโอในซื้อ
แม่ง
กูทีมกูทีม โอ้ยโหดโหดโหดทีมแม่งโหดว่ะเมื่อกี้เบอร์สองเอาให้น็อกเลยอ่ะเชี่ย แม่งคมว่ะเพื่อน ไนไนไน เพื่อนแม่งตึงว่ะ
เฮ้ยเบอร์หนึ่งก็ขึ้น ขึ้นแต่กับกูแล้วเนาะ
เอารออะไรอ่ะ
เก็บคงเก็บของเลยเหรอ
สบายไง เพื่อนไม่มา กูโจะโหแล้วแม่งไอ้เหี้ยลายไกลเครื่องบินจัดอ่ะไอ้พวกเก็บแรงนี่ว่ะมึงเข้าเส้นเหรอ แรงบินอย่างไกลเลยมึงอยู่นี่ได้ไงเนี่ย กูเข้าเส้นจัดเลยว่ะ Let's go ดีกว่าว่ะ รอนนานก็อาจจะบั่นทอนหัวใจ กระสุนอีกแล้วพี่โดนใช่ไหมเนี่ย
สะพานไม่มา
กระตุกแล้วเนี่ยใช่ไหมเนี่ย ลุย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 ผมไม่เก็บแรงเข้าเส้นจัดเลยไอ้เหี้ยแรงมีโคตรไกลเลยมุงมาฟังพันล่าง ไม่เข้าเส้นนี่หว่า ว่ากลางวงมีว่ะยังไงก็มีอ่ะ พิพิธภัณฑ์อะไรเงี้ย เนี่ยหลุมไฟก็อยู่เลยเนี่ย หลุมผมเนี่ย
<laughs>
หมดแล้วเหรอ
เฮ้ยอะไรเหี้ยล่ะ
เชี่ยแล้วครับ
แล้วคันนั้นไปอยู่ข้างในได้ไงวะไอ้สัตว์
ทำไอ้เหี้ยกันตรงนี้เนี่ย มึงทำบ้าอะไรกันเนี่ย ผมแม่งนัวแม่งนัวแม่งนัวจัด
เฮ้ยนี่รถขับ ไปทางเขา มา
ลุย ลุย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 เลยลุยไอ้เราห้องน้ำรถจอดของใครวะเนี่ย เฮ้ยห้องน้ำมีคน เฮ้ยสองเมตรแล้วไม่ตายเฮ้ย เพื่อนเฮลมีสองตัวสองตัวพี่โดนในห้องน้ำ พี่มามาห้องน้ำหน่อยมันอยู่ห้องน้ำสองตัวเลย
อยู่ไหนบ้าง
นี่ไงเราอยู่ห้องน้ำห้องน้ำไอ้เชี่ยผมยิงนี่ไปสองเมตรแล้วไม่ตายเอ้ยผมยิงตะกร้าไปสองเมตรแม่งไม่ตาย อุ้ยไอ้เชี่ย number one I love you I love you
<laughs>
เฮ้ยเอ้ยถ้าไม่ได้เบอร์หนึ่งกดแล้วกูตาย โอ้ I love you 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 good you good player bro you so good โอ้ยแล้วมาเก็บเข้าเส้นเฮียตรงนี้เนี่ยกูก็ตกใจเลย อ่ะเพื่อนเอารถกูไปอีก
เฮ้ยเพื่อนโดน
โอ้เพื่อนไม่ เพื่อนขี้เกียจขับจัดเลยอ่ะ
เพื่อนโดนเพื่อนโดน เฮ้ยเพื่อนขับหาเลย
โอ้ยเพื่อนกูโง่ไปโอ้ยมาให้ด้วยโอ้แม่งเอาแล้ว เพื่อนเพื่อนเราอยู่เราอยู่เราอยู่เพื่อน
ตั้งเห็นด้วย
หมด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  โอ้เพื่อนแม่งขับหาเลยเหรอเพื่อนโหดว่ะ
อะไรอ่ะ
โอ้เพื่อนของจริงว่ะนายโอ้โห
เพื่อนเอาจัด
เอาเรื่อง
เฮ้ยนี่ข้างหน้ากูว่ามีอีก
กำลังไปนะรอก่อนเพื่อนกู
บ้านเนิน มาฟ้าขับรถเดียว
ไปแล้วกูดีเบอร์สองแล้วให้มันไปใครเบอร์หนึ่ง ไปแล้ว อย่าอยู่กู
นี่ขับอยู่เนี่ยถนนเนี่ย
ห่างๆกันด้วยเว้ย อยู่ไหนอยู่ไหน
ขับมาในถนนนะ
เออรออยู่
ถนนถนน
ตัวเดียวเหรอ
เจ็บละ
ช่วง ตายซะ
ก็กูยิงไม่โดนเลยวะ
เหินเงียบๆวะเหินเงียบๆ
บ้านล้อมมี
แมนชั่นไฟกันอยู่
ไฮโลกูสั่นจัดเลย
อยากเอาบ้านล้อมอ่ะเฮียเก็บแรงอ่ะ ไม่ชอบว่ะ
ข้าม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 
มันไม่โหยอยู่มันยิงเลยอะ เพื่อนยิงเจ็บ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 
ไอ้เหี้ยรถจอดตั้งเยอะ
เชี่ยเพื่อนเอาให้ว่ะเพื่อนยิงโคตรเจ็บ
มีตัวเดียว ไปกันแล้ว
เชื่อเพื่อนยิงคมเหมือนกันเนี่ยเพื่อนยิงคมเหมือนกันเนี่ย
อะไรวิ่งไปเลี้ยวซ้าย
เมื่อกี้ในแมนชั่นเนี่ยใส่กันอยู่พี่ระเบียง mansion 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 bro bro mansion mansion อ่ากินมากินมากินมา ผมก็ตกจัดเลย เนี่ยในเมืองเลยเนี่ยซัดกันอยู่กูก็หม่งแม่งละไอ้เหี้ยน้ำมันหมดอีกสัตว์
เฮ้ยหลังคามี
หลังคานอกหลังคานอก
บันไดบันได
สวยเหลือในเมืองเหลือในเมือง ในเมืองมีอีกเมื่อกี้ยิงอยู่ นั่นระเบียงในเมืองมั้ง
ที่มันยิงในเมืองนอก
หน้ามี
โลโลโล
ระเบียงหน้ามีคน บนหัวเมีย
ขึ้นมาข้างบนนะ
เออเลยกำลังไป ลุย อุ้ย
อุ้ยอ๋อ
เข้าลงมาเข้าลงมา
เอาลงไปให้เพื่อนช่วย
ระเบียงมาเติมระเบียงมาเติม
เพื่อนมันเล่นนะ
เดี๋ยวเล่นให้เดี๋ยวเล่นให้
ชั้นหนึ่ง เราเล่นให้หน่อย ง้างเน็ต
โง่โง่โง่ทำไรโง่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 
ผมแม่งมาดักแบบรอปาดมุมบันไดเลย ไปได้
แม่งนิ่งกึบเลย ไปสี่ตัวเก็บแรงปะเนี่ย เก็บแรงปะเนี่ยอยู่ไหนวะ เก็บแรงเหรอเข้าเส้นเหรอเข้าเส้นเหรอ เข้าเส้นเหรอ กูยิงกันปัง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 นี่ที่ไม่มีอาการเลยอะ
เฮ้ยมีเหรอ ไปนอนอยู่
เนาะสวย มีหน่อยพี่มาเลยดิอะ มีเหรอ
มาอะไรของมันไม่รู้
แค่ตัวเดียวเนี่ยโอ้หลังโอ้ยเหี้ยโอ้ยเพื่อนแม่งของจริงว่ะเฮ้ยตีนี้แม่งดีสุดแล้วว่ะตั้งแต่เล่นมาเนี่ย โหดสุดแล้ว
รออะไรอะ เล่นแหละไม่ต้องคุยเลยอะรู้รู้มือรู้งานอะ
รู้เรื่องอ่ะ อยู่เยี่ยงหวังเกียบ อุ้ยตีนี้แม่งโหดว่ะ
เป็นงานใช่ว่า
โหดว่ะโหดว่ะโหดว่ะ
ตีเป็นงานจัด
เฮ้ยกระตุกอีกแล้วกูแม่งกระตุกทั้งเกมเลยไอ้เฮียไม่ใช่แล้วกูว่าเครื่องกูเนี่ยแหละ
มันเหินเปล่ากูก็ตกเหมือนกันเนี่ย
เฮ้ยอะไรหลังคาเมื่อกี้ เฮ้ยมีมีในบ้านในบ้าน
ไม่ไม่ไม่ ระเบียงเหรอ
ระเบียงอยู่ระเบียง
โกโก้โก้
น็อกน็อกน็อก
โอ้เฮ้ยซ้ายซ้ายอยู่ซ้ายมัน
ใต้เนิน โอ้โหโอ้ย
หนึ่ง damage หนึ่ง damage
เล่น พับจี แต่แสบคอมันก็มีบ้าง <laughs> ก็มีบ้าง ที่แข่งอยู่ในแอปแดงคืออะไรครับเออคืออะไรอ่ะไม่รู้เหมือนกันครับพี่ผมไม่ได้ดู มีแข่งด้วยเหรอวันนี้ เขามีแข่งด้วยเหรอ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ